สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะตอนนี้หวานก็ติดตามชมเรื่องทานทารารักนิรันดร์อยู่นะคะสนุกมากเลยค่ะก็ในตอนนี้นะคะในเรื่องนี้ก็แหมการสืบสวนของเว่ยเจ้านะคะที่จะหาความจริงให้ได้เกี่ยวกับการเสียชีวิตนะคะของอ๋องฉีนั่นเองค่ะก็ตอนนี้ก็ในเรื่องในละครนะคะค่อยๆปรากฏออกมาทีละปมทีละปมก็คลายออกคลายออกนะคะทุกคนในใต้ล่าเนี่ยคือเขาพวกนั้นน่ะได้กล่าวโทษนะคะว่าเสี่ยวไห่เทียนซึ่งเป็นท่านพ่อของเสี่ยวอูเสียหรือว่าพระเอกของพวกเราก็คือเว่ยเจ้านั่นเองเป็นผู้ที่ฆ่าหรือว่าทำให้ทางด้านฉีอ๋องนั้นสิ้นพระชนไปนะคะณจุดนี้ก็โดนฮ่องเต้องค์ปัจจุบันของต้าเหลียงนั้นใช้เป็นจุดที่มาเอาโทษนะคะมาเอาโทษชาวชนเผ่าเยี่ยลั่วโดยการที่มากดขี่ข่มเหงเรื่องภาษีแล้วก็เกณฑ์นะคะเหล่าบรรดาเด็กหญิงเด็กชายเข้าไปเป็นทาสที่ต้าเหลียงนะคะณจุดนี้ก็คือเหมือนกับถือเอาความชอบธรรมที่ว่าเฮ้ยมาฆ่าฉีอ๋องก็เลยเอาลงโทษอย่างนี้ไปเลยนะคะซึ่งณจุดนี้ค่ะมาถึงจุดที่เว่ยเจ้านั้นสอบสวนแล้วก็พบว่าเป็นพี่น้องตระกูลเหยียนในตอนนั้นนะคะซึ่งเป็นนางกำนันของฉีอ๋องเนี่ยได้พาฉีอ๋องนั้นออกจากพระราชวังในตอนที่เกิดเรื่องขึ้นในตอนที่มาเยือนเยี่ยลั่วนั่นเองนะคะทีนี้ต่อมาก็มีข่าวว่าฉีอ๋องนั้นสิ้นพระชนในเยี่ยลั่วไปแล้วค่ะซึ่งในความคิดแล้วก็ในสายตาของเว่ยเจ้านั้นนะคะก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าทางด้านของพี่น้องตระกูลเหยียนนะคะนางกำนันสองคนนั่นแหละเป็นผู้กระทำผิดนะคะซึ่งณจุดนี้ก็เลยทำให้เว่ยเจ้าจะต้องหาตัวให้ได้เลยนะคะจะได้เอามายืนยันว่าเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกับเซียวไห่เทียนซะหน่อยเนาะมันเป็นคนอื่นที่ฆ่าค่ะแต่ทีนี้นะคะก็มีคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วส่วนอีกคนหนึ่งนะคะก็คือมาเป็นอาจารย์ของเจียงฉือเฉยเลยนะคะมีความเกี่ยวข้องกันนะคะทีนี้ค่ะทางด้านของอาจารย์ของเจียงฉือตอนแรกนะคะก็พระเอกยังไม่รู้ว่าเป็นอาจารย์แต่ว่าพอสายสืบมารายงานเรื่อยๆแล้วก็ต่อจิ๊กซอว์มาเรื่อยๆเอ้ากลายเป็นว่านะคะต้องเป็นอาจารย์ของเจียงฉือแน่เลยเพราะว่าก็ตามตามสายข่าวก็คือรายงานมาว่าอยู่ด้วยกันเนาะมีมีคนที่อายุมากคนหนึ่งเนาะเป็นผู้อาวุโสอยู่กับเด็กเด็กผู้หญิงเออก็ไปมีเรื่องเล่ามาเรื่อยๆทำให้พระเอกของพวกเราก็เดาว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเจียงฉือนะเพราะเจียงฉือก็มาจากเมืองนี้เช่นเดียวกันแล้วก็อยู่กับเหมือนกับว่าอาจารย์เพียงแค่สองคนที่เป็นผู้หญิงด้วยเช่นเดียวกันก็เลยเอาเป็นว่าโป๊ะเลยนะคะโป๊ะมาที่อาจารย์ของเจียงฉือค่ะทีนี้จากนั้นนะคะทุกฝ่ายเลยนะคะทางด้านของเว่ยเจ้าเองรู้ทางด้านของเพ่ยเหยียนเองก็มีหน่วยข่าวกรที่รู้เช่นเดียวกันนะคะในจุดนี้นะคะก็เท่ากับว่าในตอนนั้นที่ พี่น้องตระกูลเหยียนนั้นช่วยฉีอ๋องไปเนี่ยพวกนางก็คงไม่คาดคิดหรอกว่าชีวิตต่อๆมาของพวกนางนั้นนะคะจะต้องมาผจญกับเนี่ยความเป็นความตายแบบนี้ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะแต่สิ่งที่พีคเข้าไปอีกก็คือว่าตอนแรกนั้นนะคะทุกคนนั้นรู้เพียงว่าพี่น้องตระกูลเหยียนเนี่ยก็คือเป็นสาวรับใช้คือเป็นนางกำนัลของอ๋องฉีนะคะแต่จริงแล้วนะคะกลายเป็นว่ายังเป็นนางสนมของอ๋องฉีอีกด้วยนั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะหน่วยข่าวกรองทั้งหลายเนี่ยในตอนแรกของทั้งเว่ยเจ้าแล้วก็เพ่ยเหยียนนั้นไม่รู้เลยนะคะแต่ทีนี้พอมารู้ก็ตอนที่หลังจากที่มีการเสียชีวิตของอาจารย์ของนางเอกแล้วนางเอกก็ได้ไปค้นเจอแบบพวกบันทึกพวกอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็แน่นอนว่านางเอกเจอเนาะแล้วนางเอกยังไม่มีวิชายุทธอะไรเลยขนาดนี้ทางด้านของสายลับของเว่ยเจ้าเองนะคะก็ต้องรู้เช่นเดียวกันค่ะก็เอาเป็นว่านะคะจุดที่เป็นจุดน่าสงสัยก็คือว่าหลังจากที่พี่น้องตระกูลเหยียนนั้นพาฉีอ๋องออกจากวังไปแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะแล้วอยู่ๆฉีอ๋องนั้นไปตายได้อย่างไรนะคะคือมันก็ต้องเล่าถึงประวัติของฉีอ๋องนิดหนึ่งนะคะคืออดีตองค์จักรพรรดิก่อนหน้านี้นะคะก็จะเป็นแบบผู้ที่ที่ครองครองราชย์จนกระทั่งแบบสิ้นพระชนม์เพราะอาการป่วยหนักค่ะทีนี้นะคะพระราชโอรสที่เขารักที่สุดนั่นก็คือฉีอ๋องนั่นเองนะคะแต่ว่าในเวลานั้นนะคะทางด้านของเชียเชอเองนะคะก็แบบอยากจะนั่งบนบัลลังก์ค่ะก็พยายามล่อลวงให้ฉีอ๋องนะคะออกไปทำงานเออก็ไปให้เจรจาสันติภาพอะไรแบบนี้นะคะให้ไปเยือนเยี่ยลั่วก็เป็นแผนการที่เชียเชอจักรพรรดิองค์ปัจจุบันเป็นผู้วางแผนนั่นเองนะคะเพราะว่าเชียเชอก็เห็นว่าฉีอ๋องนั้นเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดสำหรับเขาในการที่จะเดินขึ้นสู่บัลลังก์ค่ะแต่ทีนี้นะคะทางด้านเชียเชอเองไม่ได้โหดเหี้ยมอย่างสมบูรณ์คือเขานั้นไม่ฆ่าเองก็คือเขาอยากจะมีเขาเรียกอะไรมีภาพลักษณ์ดีๆนะคะจะมาฆ่าพี่น้องให้คนอื่นรู้ได้อย่างไรเขาก็ต้องให้คนอื่นไปฆ่านั่นเองค่ะ แล้วทีนี้นะคะความเป็นเชียเชอสมัยก่อนคือเขาก็มีความรู้สึกว่าพ่อเขาอะที่เป็นอดีตอดีตจักรพรรดิผู้ล่วงลับนะคะมีความลำเอียงนั่นเองค่ะเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความอบอุ่นอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นเวลาที่เขาเอ่ออยู่ต่อหน้าพ่อหรืออะไรแบบนี้หรือว่าอยู่ต่อหน้าเหล่าบรรดาขุนนางขั้นสูงเขาก็จะเป็นคนที่ทำตัวมีความนอบน้อมมีความกตัญญูต่อพี่ชายของเขาก็คือฉีอ๋องเป็นอย่างมากเลยนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะคะสิ่งที่แสดงออกกับสิ่งที่อยู่ในใจมันคนละอย่างกันนั่นเองค่ะก็คือในใจของเชียเชอร์นั้นนะคะกำหนดให้ฉีอ๋องนั้นอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเขาแน่นอนนะคะทีนี้มันก็มีอีกว่าคือด้วยความที่เชียเชอร์นั้นไม่อยากจะมือเปื้อนเลือดเองนะคะเขาก็ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าตัวเขาเองจะต้องเป็นผู้ที่ฆ่าฉีอ๋องในตอนแรกนะคะแต่ว่าขอแค่ล่อลวงให้เขานั้นไปจากเมืองหลวงได้ค่ะแล้วก็ไปที่เยี่ยลั่วนะคะเขาแค่ วางแผน A กับ B ไว้เพื่อนๆแผน A ก็คือว่าเดี๋ยวเขาจะให้คนนะคะของเขานั้นน่ะกักตัวของอ๋องฉีเอาไว้ที่เยี่ยลั่วสักห้าปีก่อนค่ะกะว่าเดี๋ยวเขาขึ้นเป็นองค์จักรพรรดิอะไรก็ตามนะคะคืออาจจะห้าปีหรือเก้าปีอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ทีนี้เอ่อทางด้านของเชี่ยเชิญน่ะไม่รู้นะคะว่าทางด้านของตระกูลเหยียนนะคะจะติดสินบนค่ะเจ้าหน้าที่ในในวังของเยี่ยลั่วนะคะเพื่อที่จะลักพาตัวไอ้ฉีอ๋องนะออกมาจากเยี่ยลั่วนั่นเองนะคะดังนั้นเชี่ยเชอก็เลยไม่มีทางเลือกค่ะเพื่อนๆก็เลยต้องให้ทหารของเขานะคะก็คือให้คนของเขานั้นฆ่าฉีอ๋องซานะคะทีนี้ในตอนที่ไปที่เยี่ยลั่วนะคะผู้ที่ช่วยฉีอ๋องค่ะก็คือกลายเป็นเสี่ยวไห่เทียนซึ่งเป็นท่านพ่อของพระเอกนั่นเองนะคะคือพอไปถึงแล้วนี่ก็ให้การดูแลแล้วก็คุ้มครองเป็นอย่างดีเลยค่ะทีนี้ในตอนนั้นนะคะคือจักรพรรดิองค์เก่าที่กำลังจะแบบคือท่านป่วยอยู่แล้วแล้วก็กำลังจะแบบเออบายบายโลกนี้ไปนะคะก็เลยทำให้ไอ้ไอ้สัญญาที่เรียกว่าเป็นสัญญา มิตรภาพสัญญาสงบศึกอะไรก็ตามเนี่ยมันก็ไม่ได้เซ็นอย่างเป็นทางการค่ะแต่ว่ามีการมีการพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าวันที่จะลงนามเนี่ยก็เลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะคะโดยทางต้าเหลียงก็อ้างว่าองค์จักรพรรดิของพวกเขากำลังป่วยหนักแล้วก็กำลังจะแบบว่าโคม่าเออก็เลยขอเลื่อนไปก่อนนั่นเองค่ะทีนี้ทางด้านขององค์จักรพรรดิผู้ล่วงลับนะคะปกติแล้วเขาไม่ได้สถาปนามกุราชกุมารไม่ได้สถาปนารัชทายาทมาหลายปีแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่ท่านจะแบบว่าล่วงลับไปนั่นนะคะก็คือเชียเชอเนาะก็คนของเขาที่สนับสนุนเชียเชอด้วยอะไรด้วยนะคะก็มีราชองค์การแล้วก็มีปั๊มตาอะไรออกมาเยอะแยะนะคะก็กลายเป็นว่าเชียเชอได้ขึ้นเป็นรัชทายาทแล้วก็หลังจากที่ป่วยไปแล้วก็สิ้นพระชนไปก็ทำให้เชียเชอนั้นเดินขึ้นบัลลังก์โดยที่อ๋องฉีนั้นไม่ได้มีโอกาสกลับมาที่เมืองหลวงเลยนะคะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าไม่ได้ต่อสู้ไม่ได้อะไรเลยนะคะขุนนางทั้งหลายที่อยู่ทีมของฉีอ๋องก็ไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าหาตัวฉีอ๋องไม่เจอนั่นเองนะคะซึ่งปกติแล้วถ้าเกิดโอ้ยฉีอ๋องอยู่ที่เมืองหลวงเนี่ยยังไงยังไงนะคะด้วยความรักของอดีตฮ่องเต้ที่ผู้ล่วงลับเนี่ยยังไงเหล่าบรรดาขุนนางก็คือทุกคนรู้ไงว่าท่านรักฉีอ๋องนะคะก็ต้องยกย่องให้ฉีอ๋องนั้นขึ้นครองบัลลังก์อยู่แล้วนะคะเพียงแต่ว่าเชียเชอฉลาดก็ไม่ให้ฉีอ๋องนั้นได้มีโอกาสปรากฏตัวในเมืองหลวงเลยค่ะทีนี้นะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือถ้าเกิดว่าพี่น้องตระกูลเหยียนนั่นน่ะสองสาวนั่นนะคะไม่ได้ติดสินบนเหล่าบรรดาคนที่คุมขัง อ๋องฉีเอาไว้ในตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้หนีไปอะไรแบบเนี้ยบางทีแล้วฉีอ๋องก็อาจจะมีโอกาสรอดนะคะอาจจะห้าปีเก้าปีก็อาจจะมีโอกาสกลับไปที่ต้าเหลียงก็ได้นะคะแต่จุดนี้คือมีเปอร์เซ็นต์ลิบหลี่มากๆเพราะว่าเชียเชอร์เราก็เห็นลักษณะนิสัยของเขาแล้วนะคะว่าเป็นคนที่มีความระแวงแล้วก็ลังเลมากๆเพราะฉะนั้นเออถ้าไม่ขังไว้จนตายก็คงจะต้องฆ่าตาย เพราะว่าขนาดนะคะขณะที่แบบพี่น้องตระกูลเหยียนช่วยฉีอ๋องออกไปแล้วเนี่ยเชียเชอก็ยังตัดสินใจให้คนของเขานั้นจัดการกับฉีอ๋องให้ตายไปเลยนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเขารักบัลลังก์แล้วก็รักอำนาจของเขามากๆนั่นเองแล้วก็เป็นคนอย่างที่พวกเราเห็นกันว่าระแวงนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาพลาดไปก็คือเขาไว้ชีวิตแล้วก็มีความเมตตาให้กับหลงเอียเตียนะคะซึ่งเป็นท่านแม่ของเผยเหยียนนั่นเองนะคะแล้วก็กลายมาเป็นศัตรูตัวฉกาจในภายหลังเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเป็นผู้หญิงที่มีความเจ็บแค้นนะคะกับอดีตแฟนเก่าก็คือองค์จักรพรรดิเนี่ยแหละค่ะแหมไม่ให้นางนั้นเป็นฮองเฮานะคะนางก็เลยกะว่าเดี๋ยวจะชิงมานะคะอำนาจทั้งหลายในแผ่นดินนี้เอามายกให้กับลูกของนางก็คือเผยเหยียนนั่นเองนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะก็เลยเหมือนกับแบบว่ามันคือมันเป็นโชคชะตาด้วยแหละเนาะแล้วก็ในตอนนั้นก็คือทางด้านของพี่น้องตระกูลเหยียนก็มีฝีมือไงคือเขาเรียกว่ามีวิชายุทธนะคะก็สามารถที่จะเอ่อแบบพอติดสินบนเหล่าบรรดาทหารแล้วก็พาฉีอ๋องออกมาได้แล้วก็นึกว่าตัวเองนั้นจะรอดอะไรประมาณนี้แต่เราก็ไม่รอดนะคะเพราะว่าคนของคนของเชียเชอร์มากกว่านั่นเองค่ะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ